สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กับแนวทางลาวสามัคคีกับสามัคคี vip นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นครับจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาส มามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวสามัคคีเนาะผลออก ผลออก วันนี้ แปดหนึ่งห้าเจ็ดแปดนะครับ แปดหนึ่งห้า เจ็ดแปด ก็ถือว่าแนวทาง ชุดวินผมมาเนาะแต่มันไม่เข้าคู่นะครับเจ็ดกับหนึ่ง แล้วมันออกหนึ่งห้าแต่เจ็ดไปมันไปออกเจ็ดแปดนะครับ ก็คือไปเอาเลขเด่นมาด้วยกันใช่ไหมครับผมก็พูดไปในคลิปแล้วระวังนะครับถ้าท่านจะจับชุดพิเศษเลขเด่น เจ็ดกับแปดมาด้วยกัน เจ็ดแปดเจ็ดสาม สองแปดสองสามนะครับผมก็พูดในคลิปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเขาวิ่งลูดนะครับตัวเจาะของเขานะครับ ไม่เข้านะครับเข้าเจ็ดวิ่งลูดอย่างเดียว ครับต่อที่ลาวสามัคคีเนาะสามัคคีผลออก มันไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สำคัญเลยเนาะชุดวินเสียดาย ผลออกศูนย์เก้าห้า ศูนย์ศูนย์ วันนี้เป็นไปได้เนาะ <laughs> มันหลบตัวเก่าหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเลขเด่นวิ่งโลดหลุดนะครับ เนี่ยมันก็ตามจริงตัวที่เลขเด่นผมไม่หลุดนะผมจับให้สามเก้านี่มันออกเก้าห้าเนี่ยตัวนี้ จับให้สามศูนย์ใช่ไหมครับออกศูนย์ศูนย์ แต่ถ้าว่ามันมาเลขเด่นมาสองตัวนะมันได้ทั้งบนทั้งล่างเลยถ้ามันเข้าแบบนี้นะครับ ชุดวินมันมีเก้ากับศูนย์ แต่มันไปอยู่ในตำแหน่งหลักหน้านะครับชุดวิน ก็เอาถือว่าสามัคคี vip หลุดนะครับนะครับมันเมื่อวานนี้วินแตกสามตัววันนี้หลุดนะครับ กลับมาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทาง ลาวสามัคคีสามัคคี vip นะครับวันที่ ยี่สิบหก เดือนสามนะครับพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ลาวสามัคคี กับ สามัคคี vip นะครับ แล้วก็มาดูสามัคคีกันก่อนเนาะ สามัคคีวันนี้ชุดวินผมให้ หนีไม่พ้น วันนี้หลายๆแนวทางเนาะ ส่วนใหญ่นะครับออกเลขตัวตัวเดิมทั้งนั้นเลยนะครับ เลขตัวเดิมซ้ำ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 อยู่ หลายวันนะครับอย่างนี้เคอีก็ซ้ำอยู่ สามสี่ วันตัวเดิมนะครับ วันนี้สามัคคี เอาชุดวินกันนะครับ เจ็ดสองศูนย์หกห้านะครับ เจ็ดสอง ศูนย์หกห้า เลขเด่นผมให้ที่เจ็ดกับสอง แต่แนวทางวันนี้ผมเน้นที่เลขสองนะครับ สามชุด สองศูนย์ สองหก สองห้า นะครับสองศูนย์สองหกสองห้านะครับ สามตัวผมจับไปที่ เก้า ศูนย์สองหรือเก้าสองศูนย์ก็ได้ แล้วก็ เก้าหนึ่งสอง ที่ผมเอาจับหนึ่งสองผมจับที่เลขเจ็ดนะครับ แต่ว่าเราเราถ้าผมจับเลขเจ็ดมันจะมาเลขหนึ่งนะครับก็เลยกันไว้นะครับตัวนี้นะครับ ตามหลักแล้วผมชอบชุดนี้ชุดเดียวนะครับ เน้นที่เลขสอง ก็สองศูนย์ กลับไปกันต่อที่สามัคคี vip นะครับชุดวิน แปดเก้าสองสี่ห้า เลขเด่นแปดกับเก้า เน้นที่เลขเก้านะครับ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า สามตัว เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าสี่ ครับตามมาวันนี้ผมให้น้ำหนักไปที่ เก้าสี่นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับใครจะจับชุดวินพิเศษเนี่ยก็ระวังนะครับเจ็ดเก้า สองเก้า สองแปด สองเก้านะสองเก้าติดอยู่ในนี้นะครับ แต่เจ็ดไม่มีเนาะผมไม่ได้จับที่เลขเจ็ด เจ็ดแปด ชุดวินไม่มีนะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับใต้นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบหก เดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ